สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเราก็จะมาสอนแกะเครื่องนะครับโน้ตบุ๊ก HP นะครับตัวนี้เราจะทำการอัปเกรดเครื่องนะครับ โดยการถอดเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์นะครับผมเพื่อที่จะไปใช้เป็น SSD แทนนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง HP เป็น Ryzen 3 นะครับ เนี่ยครับสเปคนะฮะ เป็น Ryzen 3 นะครับโมเดลรุ่นนะครับผมก็อยู่ดูด้านหลังนะเวลาเราดูโมเดลรุ่นนะครับผมบางตัวไม่มีสติกเกอร์บอกนะครับ แล้วก็ดูตรงโมเดลรุ่นนะครับผม กล้องไม่โฟกัสเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะ เดี๋ยวเห็นไหมครับ นี่ product นะฮะ เนี่ยนะครับ product รุ่น นี่นะครับ โมเดล15นะครับผมเนี่ยครับ BD 000นะครับ 3AX นะครับผม นี่นะครับ เป็นชื่อ product เวลาเรา search หาข้อมูลเราก็ search หาตามนี้นะครับผม นี่นะครับ ก่อนที่เราจะแกะเครื่องนะครับ ผมเราก็ดูก่อนนะครับ ว่ามันมีน็อตอยู่กี่ตัวนะครับ ที่ตัวเครื่องเนาะ นะฮะเราก็ดูก่อนนะครับผม นี่ครับอย่างตัวนี้เรามองเห็นนะครับ ที่เรามองเห็นก็จะมี1ตัวนะครับ2ตัว3ตัว4ตัวนะครับ ผมตามหลักความเป็นจริงมันจะมีน็อตยึดตรงนี้ด้วยนะครับ เราถ้ามันมีพลาสติกนะครับ ผม ถ้ามันมีตัวพลาสติกแบบนี้เราก็แกะดูด้วยนะครับ ผมมันจะมีน็อตซ่อนอยู่นะครับ มาดูใกล้ๆนะฮะนี่ฮะ เราก็สามารถแกะออกมาได้นะครับ ผม เห็นไหมฮะมันจะมีน็อตซ่อนอยู่นะครับ ผม เห็นไหมฮะ เนี่ย นี่นะครับ บางรุ่นแบบนี้เราก็ต้องเช็คดูด้วยไหมครับ ไม่งั้นเราถอดตัวที่เห็นแล้วตัวที่เหลือเราไม่ได้ถอดแล้วเราไปงัดนะครับ body มันจะแตกนะครับ ผม จากนั้นเราก็ถอดน็อตนะครับ ทั้งหมดนะครับ ที่เราเห็นนะครับ ผม ตรงนี้มีด้วยเราต้องเช็คด้วยนะครับ ผม ปกติข้างหลังโน้ตบุ๊กนะครับ มันจะไม่มีน็อตแค่2-3ตัวนะครับน็อตมันต้องเยอะกว่านั้นนะครับ ตามปกตินะ น็อตมันไม่น้อยนะครับ ผม ตรงนี้เราก็ต้องแกะดูด้วยนะครับ เห็นไหม ครับ มันก็จะมีน็อตนะฮะ น็อตต้องดูด้วยนะครับ บางรุ่นขนาดไม่เท่ากันนะครับ เดี๋ยวใส่ผิดเนาะถอดออกจากตรงไหนก็ต้องดูด้วยนะครับ ผม เพราะน็อตบางยี่ห้อเนี่ยบางรุ่นเนี่ยขนาดน็อตมันไม่เท่ากันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวใส่ผิดนะครับ ใส่ผิดตัวแล้วก็เดี๋ยวน็อตมันจะ ทะลุ body มันจะทะลุนะครับผม เนี่ยบางทีมันซ่อนไว้นะครับผมเราก็ดูให้ดีนะครับว่า น็อตมันมีตรงไหนบ้างหรือว่าเราถอดตัวที่เราเห็นเวลาเราแกะขึ้นมาเนี่ยถ้ามันถอดยากหรือแกะยากเนี่ยเราก็ดูว่ามันฝั่งที่มันแกะออกยากมันอาจจะมีน็อตยึดอยู่หรือเปล่านะครับผม แต่เพิ่งไปงัดมันแรงนะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็ถอดตัวDVD ออกนะครับผม DVD ตัวนี้นะฮะเพราะว่าน็อตมันยึดตัว DVD ไว้นะครับ เราก็ถอดออกเราดูน็อตด้วยนะครับว่าตรงนี้มันมีน็อตเหลืออยู่หรือเปล่านะครับผมน็อตตรงนี้นะถ้ามันไม่มีก็ ไม่เป็นไรก็สามารถแกะ body ได้เลยนะ การแกะ body ก็ค่อยๆนะครับไม่ต้องไป ใจร้อนมากนะครับ body พวกนี้นะครับผม ค่อยๆแกะค่อยๆแงะนะครับผมมันจะเป็นแค่เดือยล็อกนะครับผม ก็ค่อยๆแงะออกนะครับผม พวก body มันนะครับพอเราถอดสลักออกแล้วแล้วก็ <coughs> มันก็ถอดออกได้เลยนะเพราะว่ามันจะเป็นแค่เดือย พลาสติกล็อกนะครับเราก็ค่อยๆแงะนะครับผมด้านข้างนะฮะ จะเป็นแค่พลาสติกล็อกเห็นไหม เนี่ยฮะ เป็นแค่เขี้ยวล็อกเฉยๆนะครับหลังจากเราถอดน็อตออกแล้วเราก็ค่อยๆงัดนะครับผม จากนั้นนะครับพอเราแกะเครื่องออกมาแล้วนะครับถามว่าในเครื่องเรานะครับผมมันมีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็เราสามารถอัปเกรดอะไรได้บ้างนะครับถ้าเป็นโน้ตบุ๊กนะครับเวลาเราถอดออกมานะครับในลักษณะนี้นะครับถามว่ามันเจออะไรเราจะเจออะไรในบอร์ดของโน้ตบุ๊ก HP เครื่องนี้บ้างนะครับสิ่งที่เราเจอก็คือ1นะครับผมตัวนี้เป็น heat sink ระบายความร้อนนะครับผมเป็นตัวระบายความร้อนของ CPU นะครับจะเป่าออกข้างหลังเครื่องนะครับผมนะฮะเนี่ยฮะการระบายความร้อนของ CPU นะครับตัวนี้นะนะฮะ อันนี้จะเป็นในเรื่องของตัว CPU นะครับผมนะครับ CPU นะฮะอันนี้คือตัว Wi-Fi นะครับผมนะฮะเวลาเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตพวกนี้ก็จะเป็นตัวรับ Wi-Fi ตัวรับสัญญาณนะครับเสียเราก็สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับผมส่วนตัวนี้จะเป็น Memory นะครับเป็นแรมนะครับผมนะครับตัวนี้จะเป็นแรมแล้วก็จะมีช่องว่างไว้อีกหนึ่งช่องนะครับเราสามารถอัพแรมเพิ่มได้นะครับเราก็ดูตามชื่อรุ่นแล้วก็ตาม bus นะครับเราสามารถซื้อแรมมาเพิ่มได้นะครับผมเนี่ยอัปเกรดเข้าไปตรงนี้ได้อีกช่องหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผมรุ่นนี้แบตเตอรี่จะฝังอยู่ในเครื่องนะครับผมแบบนี้นะเวลาแบตเสื่อมเราก็ต้องแกะทั้งเครื่องพูดง่ายๆก็คือเวลาเราจะอัปเกรดตัวเครื่องหรืออุปกรณ์เนี่ยเราต้องแกะทั้งเครื่องนะก็คือต้องแกะฝาหลังตัวนี้ออกมานะครับแบบนี้นะครับแกะฝาหลังออกมานะฮะ แกะตามจริงมันแกะไม่ยากนะถ้าเราถอดน็อตออกมาเราก็ค่อยๆงัดนะฮะทีละนิดทีละนิดนะครับเพราะมันจะเป็นแค่ล็อกนะครับมันจะเป็นแค่ล็อกเฉยๆนะครับผมจะเป็นแค่ล็อกเฉยๆแบบนี้ฮะตัวล็อก จะเป็นแค่ตัวล็อกเฉยๆเนาะ จากนั้นนะฮะตัวนี้นะครับลูกค้าเขาอยากจะอัพ เปลี่ยนตัวฮาร์ดดิสก์นะครับก็คือตัวนี้นะนี่ฮะเดี๋ยวเราจะถอดตัวนี้ออกมานะครับผม เราดึงออกมาได้เลยนะครับผมจับตรงนี้หน่อยนึงนะครับจับไว้นะแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับผม นะครับช่องมันจะเป็นช่อง SATA นะครับผมแบบนี้นะแล้วเราก็จะใส่ SSD เข้าไปแทนนะครับผม เพื่อที่จะให้เครื่องเราไวขึ้นนะครับ เราก็จะทำการถอด น็อตระวังหายนะครับ อันนี้เราก็จะเก็บไว้นะครับให้ลูกค้านะครับอันนี้งานเราจะไม่หายนะครับเราก็จะเก็บไว้อันนี้ก็ลูกค้าก็จะเอาไปทำเป็น external hard disk ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครนะครับผมอยากจะเอา hard disk ลูกนี้นะครับไว้ใช้งานด้วยนะครับเราสามารถนะครับใช้ตัวนี้นะครับผมเอามาใช้แทนตัว DVD ช่องนี้ได้นะครับผมโดยซื้อกล่องบล็อกนะครับ external นะครับผมนะครับมันจะมีกล่องแบบนี้นะครับเขาเรียกว่ากล่องใส่ hard disk นะมันจะวางลงไปในลักษณะแบบนี้นะครับผม แต่เราต้องถอดฮาร์ดดิสก์ออกนะครับผมแล้วก็ซื้อกล่องแบบนี้นะครับมาใส่ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้แทนแล้วก็เอา SSD มาใส่ตรงนี้นะครับผมมันก็จะSSD เอาไว้รันโปรแกรมส่วนฮาร์ดดิสก์ก็เอาไว้เก็บข้อมูลนะครับแต่ถ้าใครไม่ได้เก็บข้อมูลเยอะทำแค่งานเอกสารตัวนี้เราก็ถอดออกได้เลยนะครับผมฮาร์ดดิสก์ถอดออกได้เลยนะครับก็เราก็ไปหากล่อง external นะครับกล่องเปล่าแบบนี้นะครับเนี่ยเราก็หาซื้อได้นะครับ เนี่ยกล่องเปล่าแบบนี้ครับเราก็มาเอาฮาร์ดดิสก์ที่เราถอดเอามาใส่แบบนี้ครับผมเนี่ยเอามาใส่แบบนี้ครับ เอาไว้เก็บข้อมูลข้างนอกได้นะครับผมเนี่ยเอาไว้เก็บข้อมูลข้างนอกได้นะ อันนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัว SSD เข้าไปแทนนะครับผม แทนเจ้าฮาร์ดดิสก์ลูกค้าลูกนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการ ใส่ SSD เข้าไปนะครับผม ใส่แทนตัวฮาร์ดดิสก์เรานะแล้วก็ลง Windows ใหม่นะครับลงโปรแกรมใหม่เข้าไปนะครับผม ถ้าเครื่องใครช้าหรือมีปัญหานะครับผมเราก็ สามารถนะครับผม ซื้อมาใส่ได้นะครับผม SSD นะฮะ เวลาเราซื้อมานะครับพวกวอยสินค้าพวกนี้นะครับผมก็ ถ้ากลัวทำกล่องหายนะครับเราก็ตัดสติกเกอร์นะครับของแอดไว้นะครับหรือลอกสติกเกอร์นะครับติดที่ตัว อุปกรณ์เราไว้นะครับผมเพราะว่าถ้าเราเก็บไว้ในกล่องอาจจะหายนะครับผม เราก็จะเอาวอยตัวนี้นะครับติดไว้ที่ตัว SSD นะครับผม เวลามีปัญหาหรือมันเสียเราก็จะได้สามารถเคลมได้นะครับโดยที่ไม่ต้องหาตัวกล่องนะครับผม แล้วก็แปะไว้แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็จะ ใส่อุปกรณ์นะครับผม เนี่ยครับอย่างที่ผมบอกแหละถ้าใครอยากให้เครื่องเราเร็วขึ้นหรือไวขึ้นนะครับก็เนี่ยฮะใส่แค่ SSD 1 ตัวนะครับหรือถ้างบพอก็เพิ่มแรมเข้าไปอีก1ตัวนะครับผม แต่ถ้าอยากให้เครื่องเร็วขึ้นถามว่าไหนสำคัญกว่ากันผมว่าใส่ตัว SSD สำคัญกว่านะครับผม เวลาเราใส่ก็มันจะมีล็อกของมันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ดันเข้าไปได้เลยนะครับแบบนี้นะ ก็ให้มันลงล็อกนะครับผม รูน็อตรูอุปกรณ์นะครับผมให้มันตรงนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ใส่ให้มันลงล็อกนะครับจากนั้นนะฮะ เราก็ ใส่อุปกรณ์ที่เราถอดออกมาคืนนะครับผม เราก็ใส่ body เข้าไปก่อนนะครับผมแล้วก็ใส่พวกถาด DVD เข้าไปก่อนส่วนน็อตเราค่อยยึดที่หลังนะครับ เดี๋ยวเราลง Windows เสร็จลงโปรแกรมเสร็จเราค่อยทำการพวกยึดน็อตนะครับผม เดี๋ยวค่อยยึดน็อตคืนนะฮะ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำการลงโปรแกรมก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาถ่าย อีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนลงโปรแกรมเสร็จอะเนาะเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวผมลงให้ดูเลยก็ได้นะครับโปรแกรมนะครับผมเดี๋ยวใช้เป็น Windows 10 นะครับตัวนี้นะ ครับผมหลังจากที่เราแกะตัวเครื่องนะครับอัปเกรด SSD แล้วนะครับผมอันนี้ผมลงโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเปิดเครื่อง test ดูนะครับผมว่าตัวเครื่องนะครับผมมันใช้งานเป็นยังไงนะครับผมหลังจากที่เรานะครับผมถอดฮาร์ดดิสก์ออกแล้วก็ใช้ SSD เข้าไปแทนนะครับผม ถึงเครื่องจะเป็นรุ่นใหม่ก็จริงนะครับ แต่ถ้ายังใช้ฮาร์ดดิสก์นะครับปกติอยู่นะครับ เวลาบูตเครื่องมันก็จะช้านะครับผม ก็เราก็จะมาอัพให้ไปใช้เจ้า SSD แทนนะครับ เครื่องก็จะไวขึ้นนะครับผมเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ การตอบสนองในการใช้งานนะครับ เปิดปิดโปรแกรมเห็นไหมครับ เราไม่ต้องรอเครื่องนานนะเนาะนะครับผมส่วนการแกะเครื่องนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น HP นะครับผมเราสามารถถอด เครื่องถอดอุปกรณ์เองได้นะครับ ผมแกะอัปเกรดเองได้นะครับ ยิ่งถ้าใครลงโปรแกรมได้ก็จะ สะดวกนะครับผมเพราะว่าเราซื้ออุปกรณ์ซื้อ SSD มาแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ลงโปรแกรมก็ใช้งานได้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการแกะเครื่องนะครับ HP นะครับผมเพื่อที่จะอัปเกรดนะครับ SSD นะครับผม ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ